คาถาหลวงพ่อโอภาสีมีพุทธคุณอะไรบ้าง คาถาหลวงพ่อโอภาสีมีพุทธคุณครอบคลุมทั้งด้านป้องกันภัย แคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตราย โรคภัย เมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขายดี มีคนนิยมชมชอบ ขอขมา พระรัตนตรัย เจ้าที่ เจ้ากรรมนายเวร และช่วยเรื่องการดับโทสะ โมหะ เหมาะกับคนใจร้อน โดยมีบทที่คล้ายแก้วสารพัดนึก เมื่อภาวนาพร้อมกับทานศีล ย่อมเกิดผลดีอย่างยิ่ง คาถาพุทธคุณของหลวงพ่อโอภาสีที่รู้จักกันแพร่หลายคือ คาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกฉบับย่อ ซึ่งมีบทว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง คาถานี้เชื่อว่ามีพุทธคุณครอบคลุมหลายด้าน เช่น ป้องกันภัยอันตราย ขอโชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง